โอเค 안녕 안녕 ครับเพื่อนๆกลับมาพบกับแอดก้องอย่างเช่นเคยนะครับ ก็ พี่ก้าของเราเข้าเกาหลีแล้วนะครับ แต่ว่า skill เนี่ยมาผิดกับที่เราคาดไว้นะครับ ไม่ใช่เป็นตัวลง PVP หรือลงการลง Arena Guild War อะไรต่างๆนะครับ แต่เป็นตัวลง Guild Dungeon นะครับ ก็คือ เป็นตัว rare ตัวแรกนะครับที่ น่าจะเป็นตัวที่เอาไว้สู้กับมอนนะครับ ก็เสียงวิพากษ์วิจารณ์หลากหลายนะครับ ว่ามันอยู่ในประเทศไทยเทพซ่ามากทำไมไปอยู่เกาหลีถึงเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ว่า ผมคิดว่าเป็นการอัปเดตซึ่ง แนวทางการอัปเดตไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ทีมพัฒนาเกาหลีต้องบอกตรงๆว่าค่อนข้างจะชาญฉลาดในการเลือกตัวเข้า meta มากกว่า ทางไทยนะครับ ที่เอาตัวตัวหนึ่งเข้ามาแล้วเก่งจนเกินไปแบบบ้านเรานะครับ ซึ่งมันสร้างปัญหามากๆว่าตัวต่อไปที่เขาเข้ามาทีหลังเนี่ย มัน ลำบากพอสมควรนะครับ ตอนนี้ก็มาแล้วนะครับ ก็ skill passive ของ Klahan เนี่ย ต้องบอกว่าคนละโลกกับไทยนะครับ แล้วก็ skill ต่างๆไม่เหมือนกันเลย ดังนั้นก็ ดูเป็นเขาเรียกว่าเป็นไอเดียไปแล้วกันนะครับ ว่าที่เกาหลีมันเอาไว้ทำอะไรนะครับ แน่นอนว่าเป็นตัว rare นะครับ และ ใช้หิน awake เยอะซะด้วยนะครับ รู้สึกจะใช้ 500 นะครับ เป็นตัว rare ตัวแรกเลยนะ ซึ่งเป็นตัวตีมอนแบบรวยสมบูรณ์นะครับ ไม่รู้จะมีคนทำไหมนะครับ เพราะว่าตัวลง guild dungeon มันก็เพียงพอมีอยู่แล้ว กล้าอาจจะทำ damage ได้ดีกว่าแต่เป็นตัว rare นะครับ ดังนั้นเนี่ยทำเลเวลสูงไม่ได้ง่ายๆนะครับ ก็ต้อง <laughs> ก็เลยผมก็ยังคิดว่ามันจะมีคนใช้ไหมนะครับ ที่เกาหลีนะครับ ก็เดี๋ยวต้องรอดูแล้วกันนะครับ แต่ว่า passive ของ Klahan นี่ก็เรียกว่าแปลกแหวกแนวมามากเลยนะ โอเค skill ของ Klahan นะครับ passive นะครับ การโจมตีธรรมดาของ Klahan นะครับ ตี 2 ครั้ง แบบเดียวกับไอแฟดนะครับ ก็คือตี 2 ทีนั่นเองนะครับ ทุกๆการโจมตีครบ 3 ครั้งนะครับ จะทำ damage 150%แก่ศัตรูฝั่งตรงข้ามนะครับ 3 ตัวนะครับ ก็คือต่อยทีนึงครับ 2 ฮิตใช่ไหมออก skill อีกทีนึงก็ได้ หรือว่าจะเป็นต่อยอีกทีนึงนะครับ ต่อย 2 ครั้งปุ๊บนะครับ โดนฝั่งตรงข้าม 3 ตัวเนี่ยจะโดน 150% damage ทันทีปุ้งนะครับ มากไปกว่านั้นนะครับ Klahan เนี่ยจะได้รับ buff นะครับพลังโจมตีทางกายภาพ 200%ในการลง guild dungeon นะครับ guild dungeon หมดไหนเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ buff 200%เลยนะ เหมือนกับพวกเซบาสเตียนที่มี buff ตัวเองในโหมด ปราสาทใช่ไหมครับ อันนี้ก็เหมือนกัน skill แรกนะครับ 600%นะครับ แก่ 1 เป้าหมายนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นตี critical 100%นะครับ และ cooldown 40 วินะครับ ดังนั้นต่อยได้รัวๆนะครับ อารมณ์แบบ skill เซอินนั่นแหละนะ มันคิดอะไรมาก skill นี้นะครับ 300% 3 เป้านั่นเองนะครับ รวมถึง มัน ถ้าศัตรูเนี่ย มันลดน้อยลงไป 1 ตัวครับ มันจะแรงขึ้นเป็น 400%ถ้าเกิดลดลงไป 2 ตัวเหลือศัตรูเหลือเป้าเดียวก็จะตีเป็น 500 โอเคนะฮะก็คือ 3 ตัวศัตรู 3 ตัวตี 300 นะครับ ถ้าเป็น 4ศัตรูเหลือ 2 ตัวนะครับ ก็คือศัตรูหายไปตัวหนึ่งอ่ะ ทุกๆที่ศัตรูหายไป 1 ตัวนะครับ มันจะแรงขึ้นอีก 100%ถ้าเกิดศัตรูเหลือ 2 ตัวปั๊บ นะครับ ก็จะกลายเป็นตี 400%ถ้าเกิดศัตรูเหลือตัวเดียวนะครับ ตี 500%นั่นเอง cooldown 70 วินะครับ skill นี้ skill Awake นะครับ อันนี้งงๆนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมถ้ามีอัปเดตยังไงเนี่ย เดี๋ยวทดสอบแล้วนะครับ จะมาอัปเดตให้ฟังอีกทีนึงนะครับ มันงงๆว่าเขาบอกว่า ขึ้นอยู่กับว่าเกจของ Klahan เนี่ย มันเต็มแค่ไหนนะครับ มันสามารถตีได้ถึง 1,000% นะครับ โดยที่มันทะลุ defense ทะลุ buff เอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ทะลุ buff คือทะลุ buff ไม่ทะลุ defense นะครับ ไม่ทะลุป้องกันนะ พูดผิด เอาใหม่ 1,000% 2 เป้าหมายนะครับ ทะลุ buff critical 100นะครับ ไม่มีทะลุพลังป้องกันนะครับ เมื่อกี้พูดผิดนะ มีแค่ทะลุ buff กับ critical 100นะ ซึ่งมันบอกว่ายิ่งเหมือนกับยิ่งเกจ Awake ยิ่งเต็มอะครับ ยิ่งตีแรงนะครับพอเลยไม่รู้ว่าต้องเก็บ คือมันใช้ได้ตลอดเวลาหรือเปล่านะครับ อาจจะใช้ได้เลยนะครับ แต่ยิ่งเก็บเกจ Awake เยอะมากเท่าไหร่เนี่ย มันจะยิ่งตีแรง อันนี้จากที่แปลมานะครับ แต่ว่าอันนี้ต้องรอนะครับ ทดสอบอีกทีหนึ่งเนื่องจากว่าอันนี้ผมให้คนเกาหลีแปลมาให้เขาก็ยังงงเหมือนกันว่าเพราะมันเป็นเอฟเฟกต์ใหม่นะครับที่ skill Awake ตัวอื่นไม่มีนะ ต้องรอกันนิดนึงนะครับ ว่ามันหมายถึงอะไรนะ <laughs> งงใช่ไหมแต่2เป้า1,000%แรงมากเลยนะครับ เอาไว้ลง guild dungeon แบบตีมอนกระจุยกระจายนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับ มันทะลุ buff แล้วก็ critical 100ส่วนของรักของ Klahan นะครับ เข้ามาแล้วนะครับ เป็นอะไรเอ่ย เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะ ของรักพี่ก้าเป็นอะไรวะ ผมขอเช็คแป๊บนะครับ โอเค dedicated item นะครับ พี่ก้าอยู่ไหนอะ น่าจะเป็นอันนี้ไหมสนับมือนะครับ ก็ critical อัตรา critical 20%นะครับ อัตราจุดอ่อน 20%นะครับ แล้วก็ อัน rare ของ Klahan นะครับ จะเป็นปกติเนี่ยมันต้องตี 3 ครั้งแล้วถึงจะ proc damage 150%ใช่ไหมดังนั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าต้องต่อย 2 ทีใช่ไหมครับ หรือว่าต่อย 1 ทีกับ skill 1 ครั้ง คราวนี้ครับมันดีมากเลยตรงที่ว่าถ้าเกิดได้อันนี้มาได้เอฟเฟกต์อัน rare ของ Klahan มาเนี่ย ก็คือทุกๆการโจมตี 2 ครั้งนะครับ จะ proc 150% 3 เป้า นั่นหมายความว่ากล้าหาญเอาไปตีธรรมดาปกติตี 2 ครั้งใช่ไหมกระโดดไปตีหนึ่งทีโป้งครับแม่งเด้ง proc damage ตุ้มเลยนะครับ 150% 3 เป้า เอาไปตีอีกทีตุ้มนะครับ proc damage 3 เป้านะครับ 150%ดังนั้นเนี่ยมันจึงเป็นตัวสู้กับมอน ซึ่งโคตรบรมโคตรเก่งนะครับ ตัว arena คงไม่ใช่นะครับ เพราะว่าก Klahan เนี่ยไม่มีเกราะ Void Shield หรืออะไรทั้งนั้นเลยนะฮะ ไม่มีการป้องกันตัวเองอะไรทั้งนั้น ดังนั้นเนี่ยมีไว้ตีมอนรัวๆนะครับ เออ แล้วอยู่ในตัว rare ด้วยนะ ดังนั้นเนี่ยก็500หิน Awake นะครับ จัดไปนะฮะสำหรับใครที่ต้องการตีมอนแบบเทพซ่านะครับ ก็คงต้องใช้พี่ก้าแหละนะ แต่ว่ามันจะคุ้มไหมนะครับ ใช้ตัวอื่นก็ได้มั้ง ไม่ต้องเอาแบบตัว rare หายากขนาดนี้มาตีมอนหรอกเนอะ อันนี้เป็นการความเห็นคร่าวๆจากผมนะครับ เดี๋ยวยังไงต้องรอดูรีวิวการใช้งานจากกลุ่มคนเกาหลีอีกสักนิดนึงนะครับ นี่ก็เป็น พี่ก้าของเรานะฮะมาเกาหลีแล้วแต่มาแบบเป็นตัวตีมอนนะครับ ถามความเห็นผมเหรอมีคนถามมาว่าพี่ก้องคิดยังไงครับก็ มันคนละเซิร์ฟเวอร์กันนะครับดังนั้นเนี่ยมันจะแตกต่างกันก็ <laughs> ไม่แปลกครับของเซิร์ฟเวอร์เรามันก็ไม่เหมือนเกาหลีเหมือนกันนะครับ skill แต่ละตัวก็ไม่ค่อยเหมือนนะครับ ของเกาหลีเขาก็เลยทำมาเหมือนกันนะครับงั้นกูก็ไม่เหมือนมึงเหมือนกันนะครับ ไม่อยากจะเอาพี่ก้ามาเป็นมะเร็งแบบบ้านเรานะครับแบบเทพซ่าเกินไปนะฮะก็เลยเอาไปลงตีมอนแล้วกันนะครับ โอเค เอ๊ะมัน skill ทุกอย่างเอฟเฟกต์เหมือนกันใช่ไหมนะขอเช็คนิดนึง อ๋อแต่มันเร็วกว่านะ โหมันโคตรเร็วเลยฮะ คือเนื่องจากมันเป็นการโจมตีเป้าเดี่ยวแล้วดูมันไม่ได้แบบยึกยักกับเรา โอ้โหแม่งโคตรเท่ คือพอมันตีเร็วอย่างนี้มันโคตรเท่เลยเพื่อน โอ้โหโคตรเอานะครับอันนี้ skill อุ้ยอุ้ยกดผิดนะครับอุ้ยจอผมเคยเยื่อนเปล่าอุ้ยจอเคยเยื่อนเลยขออภัย แบบนะ โอเคนะครับ แป๊บนึงนะครับจอขยื่นนิดนึง เกิดเหตุขัดข้องระหว่างการอัด มือลั่นไปหน่อย โอเคเรียบร้อย นะครับก็ค่อนข้างเร็วนะไหนดู skill นี้ อ๋ออันนี้ความเร็วเท่าเดิมนะ skill นี้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับชอบไหม ผมว่ามันดีตรงเอฟเฟกต์มันเร็วขึ้นนะ <coughs> สำหรับขออภัยครับสำหรับ skill แรกนะที่มันเอฟเฟกต์เร็วขึ้นที่เหลือก็เหมือนกับเซิร์ฟเวอร์เรานะครับเอฟเฟกต์เหมือนกันมี skill เนี้ยมันแบบ ของเรามันจะเป็นแบบมันจะแบบมีหน่วงๆอ่ะมีแบบเตะเตะยกยักยึกยักนิดนึงนะครับอันนี้มันไม่มียึกยักเลยนะครับผมนี่ถึงกับออก action ไปด้วยเลยระหว่างพูด <laughs> โอเคครับ ก็ skill นี้นะครับอย่างที่บอกไปนะครับ skill ดาวแค่40วิ40วิอ่ะ 600% นะครับโดยที่ว่าพี่แกเนี่ย critical 100นะครับ อันนี้3เป้า 300% นะครับถ้าเกิดมีศัตรูน้อยลงไป1ตัวเนี่ยมันจะแรงขึ้นทีละ 100% นั่นเองนะครับไอ้ skill นี้ เป็น skill ที่ ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรนะครับก็แค่ว่าถ้าเกิดศัตรูน้อยลงก็จะตีแรงขึ้นนะฮะ เอ๊ะมันทูบ้าปะวะ เอ๊ะเหมือนจะมีไม่แน่ใจว่ามีทะลุ buff ไหมนะครับ มันมีตัวสีฟ้าไอ้ตัวนี้อยู่น่าจะทะลุ buff นะครับ อันนี้เหมือนจะเพิ่มเข้ามาหรือเปล่า เดี๋ยวก่อนนะหรือว่ามันไม่ใช่ อ่านแป๊บนะครับ เพราะอันนี้ผมแปลมาจากของเกาหลีอันเดิมก่อนที่มันจะเข้าเกมนะครับ ก็เลยไม่รู้ขัดตกเกินหรือเปล่า เดี๋ยวขอเช็คแป๊บ โอเค ไม่นะครับ เอฟเฟกต์ตามนั้นแหละที่ผมบอกไปนะครับ อันนี้เช็คจากคนเกาหลีที่แปลมานะครับ ก็คือ 100% เพิ่มเข้าไปนะครับสำหรับเวลามีเป้าหมายลดลงไป 1 เป้านะครับ แล้วก็ skill awake นะครับ ก็ 1,000% 2 เป้านะทะลุ buff แล้วก็ critical 100ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ มันมี buff effect อะไรก็ไม่รู้นะครับ ที่บอกว่ายิ่งเกจ awake เต็มมากเท่าไหร่ยิ่งแรงขึ้นเท่านั้น เลยงงๆนะครับ เดี๋ยวขอเช็คอีกทีนึงใช้งานจริงก่อน ยังไม่มีใครมีนะครับอย่างนี้ต้องรอใช้งานเพราะเป็น buff skill awake แบบใหม่ในเกาหลีนั่นเอง ต้องมารอดูนะครับว่าพี่ก้ามันจะเป็น buff แบบไหนนะครับ เดี๋ยวไว้มีข้อมูลแล้วเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะจ๊ะ โอเค จบกันไปกับการ preview พี่ Klahan ในเกาหลีนะครับตีมอนนะครับ อย่าคาดหวังว่าพี่ก้าจะมาเทพซ่ากล้าหาญอยู่ในเกาหลีมาหลบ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 เป็นตัวเทพซ่าเหมือนในเซิร์ฟเวอร์เอเชียหรือว่าเซิร์ฟเวอร์ไทยที่เราเล่นกันนี่นั่นนะครับ โอเค จบกันไปนะฮะ ดีไม่ดีดีแน่นอนครับสำหรับการลง guild dungeon นะครับ guild dungeon คือโหมดนี้นะครับปุ๊บเลื่อนมาขวาสุดนะครับ คือดันนี้นั่นเองนะครับ ตีมอนไปเรื่อยๆนะครับ เก็บของนะครับ เนี่ยหมดเนี่ยนะเพราะปกติมอนมันจะมาเนี่ยทีละ3ตัวนะครับ ดังนั้นเนี่ยตัว skill ที่2เป้า3เป้าเนี่ยมันจะได้ประโยชน์มากๆนะครับ ในการลง guild dungeon นั่นเอง โอเคครับคิดว่าครบถ้วนกระบวนความสำหรับพี่ก้าของเรา อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากอวดครับ
정 성 이야말 로
costume สุดแบวนะครับ
최고의 아름다움이지.
โคตรน่ารักเลยอ่ะโคตรน่ารักเลยนะครับ
빛의 뜻 을 섬기 는 자여.
ดูดิหัวโตอ่ะ
빛의 뜻 을 섬기 는 자여.
น่ารักมะน่ารักใช่ไหมล่ะ นะครับ ก็นะฮะ เนื่องจากผมชอบนะครับ ผมจะซื้อพี่ดีนะครับ
빛의 뜻을 섬기는 자여.
ครับ ซื้อเลยครับ นะฮะ
빛의 뜻을 섬기는 자여.
ใส่ด้วย
빛의 뜻을
<laughs> เดี๋ยวเอามายืนอวดดีกว่า ซื้อให้ดูสักอันหนึ่งนะ เป็น costume แบบพิเศษนะครับ 7K หัวโตนะฮะ นี่น่ารัก น่ารัก ดูดิไอ้ยะไอ้ยะงอไม่ใช่ขี้ๆด้วย
빛의 뜻을 섬기는 자여.
ผมเหลือตังค์อีกเท่าไหร่วะ400 บี้อ่ะโอ้ยจัดแม่งเลยดีกว่าอยากได้วะ ชอบอ่ะชอบชอบชอบมันเจ๋งอ่ะเอาใครดีผมซื้อได้แค่อุ๊ย ผมซื้อได้แค่2ชุดอ่ะมัน 200 บี้ใช่ไหม
하 얀 색 천 은 무엇이든 될 수 있지.
เอาใครดีเอาตัวที่ผมใช้บ่อยๆนะ
그 래 서 아름다운 거라네.
จะได้เป็นทีมหัวโตใช่ไหม ตัวที่ผมยังใช้อยู่คือสไปค์กับคริสเว้ยแล้วก็ไอรีน นะฮะ เอา
지옥으로 초대하마.
โอเคคิดแล้วกันนะครับ คู่หูหัวโตกันไป งอ แล้วอะไรอีก
뜨거운
เอ้ยหมวกมันโคตรเท่เลย ชอบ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 เอาสไปซ์เอาสไปซ์
뜨거운 심장으로
เออนั่นแหละ
태어났다.
นั่นแหละ
뜨거운
ขอใส่หน่อย โหโคตรเท่สไปซ์ ผมบอกเลยว่า นี่คือ meta ใหม่นะครับแม่งเท่มาก <laughs> เฮ้ยชอบอ่ะตัวเองทำไมตัวเองถึงคิดอะไรแบบนี้น่ารักน่ารักอย่างนี้ออกมาได้นะเซิร์ฟเวอร์เกาหลีนี่เขาก็ สรรหาของน่ารักน่ารักมาเล่นนะ เอาแล้วไปไหนแล้ววะตัว awake ตัวนี่หูยหน้ามันน่ารักมากเลยท่านผู้ชมดูนะ ชอบโคตรบอกเลย นี่มาอวดตัวหน่อยนะเรามีบี้แค่นี้นะไม่งั้นเราจะซื้อครบเซต แก๊งหัวโต come on man
빛의 신을
โคตรเอาเลยนะครับใครที่ดูไม่ถึงท้ายคลิปนี้ก็อดดูไปนะครับกับแก๊งหัวโตของผมนี่เอง ชอบไหม ถ้าชอบอย่าลืมไปซื้อกันให้ครบๆนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดให้ดูแล้วกันนะฮะตัวที่เหลือ
그대 의 몸에 꼭 맞게 디자인을 했네. 소중한 것들을
คุณแม่หัวโตหัวทองหย่อยมาแต่ไกลเลยนะ
지켜 내겠다.
มีใครอีกเรเชลเรเชลเป็นไงหมวกน่าจะหมวกเบลเลอร์เลยอะ <laughs> นี่หมวกหรือลานบินเจนจานบินบอกกูที
와!
นี่คือจานบินใช่ไหมเรเชล นี่หมวกหรือจานบินนะ เอาหาก่อนเนี่ยโอลิซ่าเป็นไงบ้าง
운명은 행하는 대로 흐르는 법.
หัว โคตรฮา น่ารักคือมันเอาร่างตอน4ดาวมาด้วยนะน่ารักมากๆเลยนะฮะ ชอบเจฟไปไหน เจฟ เอ้ย เออว่ะเจฟไปไหนวะ เดี๋ยวก่อนนะนี่เอ้า
드래곤은 아무나 길들이는 게 아니 지.
เฮ้ยพี่ทุกคนครับ เจฟไม่มีชุดไอ้นี่ว่ะหัวโตว่ะ เพราะอะไรวะ เดี๋ยว ทำไมอ่ะ เดลอนไม่มีเดลอนนี่ออกจาก 7K ไงเข้าใจทำไมเจฟไม่มีอ่ะ
드래곤은
ท่านผู้ชมครับ
아무나 길들이는 게 아니지.
มันต้องบอกใบ้อะไรเราแน่นอนครับผมเชื่อว่ามันเป็นการบอกใบ้อะไรบางอย่างครับ เจฟ awake หรือเปล่าครับหรือเจฟจะออกจาก Seven Knights เอ้ยอันนี้น่าสนใจอันนี้เป็นอะไรที่ผมเพิ่งสังเกตเห็น นะครับว่ามันมีการ เฮ้ยอันนี้ตื่นเต้นว่ะเฮ้ยเพิ่งสังเกตว่ามันไม่มีชุดของเจฟนะเนี่ย ทำไมวะ
싸 구려는 취급하지 않네.
ทำไมอ่ะ ท่านผู้ชมรู้ไหมถ้ารู้แล้วบอกผมทีนะมันมีเหตุผลอะไรเป็นพิเศษไหมครับว่าทำไม เจฟถึงไม่มีชุดครับ Why ทำไมถึงเจฟถึงไม่ได้รับการได้ชุด อันสุดแบวนี้เหมือนคนอื่นเขานะครับมันมี something หรือเปล่าครับ พี่เจฟจะเอาเวงหรือเปล่าใช่หรือเปล่านี่คือการบอกใบ้เหรอ เราถึงกับอึ้งไปเลยนะครับว่ามีการทำอะไรแบบนี้สอดแทรกเข้าไปด้วย โอ้โห เรียกได้ว่าน่าสนใจนะ ว่าไอ้แก๊งหัวโตนี้นั้นบอกใบ้อะไรเราหรือเปล่า <laughs> เฮ้ยแต่น่ารักมากเลยนะผมบอกเลย นะนี่ผมกำลังอ่านของเกาหลีอยู่นะครับว่า เขาคิดว่ายังไงบ้างสำหรับการที่มันไม่มีชุด ของบักเจฟนะครับ เอ้ยทำไมอ่ะทำไมไม่มีชุด เจฟอ่ะ โอ้โหท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็ยังไม่มีข่าวเหมือนกันนะครับว่าทำไมเจฟถึงไม่มีชุดนะครับ อึ้งไปเลยว่ะ โหนี่เขาเซอร์ไพรส์นะครับแต่ไม่เป็นไรครับเรากำลังดื่มด่ำความน่ารัก <laughs> ของแก๊งหัวโตนี้นั้น
지옥으로 초대
ผมว่านะ อยากลองว่ะ เอาไปลง arena สักทีหนึ่งมันจะเป็นยังไงวะ
최 강 의 자리에 도전하 라.
ชอบผมขอ arena 1เกมนะ คือท่านผู้ชมไม่รู้ว่าชอบเหมือนผมไหมนะครับแต่ว่าคือชุดนี้ผมโดนว่ะ น่ารักอ่ะผมชอบอะไรของน่ารักน่ารักอยู่แล้วนะครับ
고요한 선율을
지옥으로 초대하마.
<laughs> โอ้ยน่ารักโว้ยอย่างนี้ก็มาว่ะ เจ๋งอ่ะเอ้ยหูยคลิป <laughs> ท่านผู้ชมครับนี่คือโคตรเมตาใหม่โคตรเอาโคตรชอบ อารินบอกอยากมีชุดบ้างใช่ไหมล่ะโทษทีนะบี้หมดนะเจ๊รอก่อน
이제 아일린.
โอ้ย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 อย่าทำคิดเราหุยเราหัวโตนะเว้ย ดูดีบอกเกือบตายโอ้ยอย่าทำเพื่อนหัวโตของเรา
피어라 검의 꽃잎이.
เนี่ยออกตีแล้วโดนเลือดออกตายนะฮะ ดูดีตายไหมเนี่ยเลือดหัวโตไม่ นี่สไปหัวโตออกแล้ว <laughs> มันมองไม่เห็นขวานอ่ะ ขวานมันไปไหนวะ คือหัวมันโตมากเวลามันยกขวานมองไม่เห็นเลยอ่ะน่ารัก น่ารักมากเลยอ่ะ ชอบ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 โอ้ my god เดี๋ยวเราจะซื้อให้ครบเซตเดี๋ยวไปบาร์บี้ก่อน บอกเลยว่ากูซื้อครบเซตแน่นอนนะครับ แก๊งหัวโตเรานี่ โคตรเจ๋งอ่ะ ไม่ใช่เล่นๆว่ะโอ้โห นี่ เจอหัวโต โดนเร่งเทิร์นตายห่าเลยหัวโตกู เห็นแต่หัวสไปค์กูเดี๋ยวทางนี้ทางนี้ หัวโต ตัวแม่งติดดินเลยชิบหาย เอ้ยแต่น่ารักจังเลยอ่ะชอบชอบชอบ อ้าวแพ้ โอ้หัวโตแพ้เลยนะ <laughs> โอเคครับก็นี่เป็นการรีวิวพี่ก้านะครับบวกกับพาแก๊งหัวโตของเราเนี่ยมาโชว์ตัวนะครับก็ ถือว่าแถมให้ละกันนะครับพามาดูเซิร์ฟเวอร์เกาหลีไปด้วยเลยนะฮะ <laughs> ชอบอ่ะโอเคครับก็จบการรีวิวพี่ก้า preview ดีกว่านะเพราะว่ารีวิวยังบอกไม่ได้เพราะว่าเรายังไม่ได้ตัวมาลองใช้นะครับก็เป็นการ preview skill ให้ดูคร่าวๆนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะเป็นตัวลง PVE ลง guild dungeon เนอะแล้วก็มี costume แก๊งหัวโตนะครับอย่าลืมไปสะสมกันละสำหรับคนที่ชอบสะสม costume อยู่แล้วนะฮะผมนี่คงเก็บให้ครบเลยนะน่ารักมากๆเลยโอเคครับสำหรับวันนี้ยังไงก็ ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้ากับแอดกอมถ้าชอบอย่าลืมไลค์ Subscribe เช่นเดิมนะครับบ๊ายบาย